สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะยูกิเองเธอก็ถือได้ว่ามีงานที่แบบหลากหลายนะคะมีงานเนี่ยเข้ามาตลอดเลยก็ถือได้ว่าแต่ละงานเนี่ยนะคะเธอก็ทุ่มเทนะคะแล้วก็แบบมีผลงานดีๆนะคะออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันได้เห็นกันเนี่ยตลอดเลยเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอนะคะว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้แบบว่าแบบว่า ปล่อยผลงานนะคะออกมาเนี่ยตลอดเลยนั่นเองนะคะหลายๆคนก็สามารถแบบว่ารอติดตามกันได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะนอกจากผลงานนะคะที่เราเนี่ยได้มีการแบบมาพูดถึงกันนะคะเกี่ยวกับงานของเธอแล้วเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้นะคะเธอเองก็ได้มีการอัปเดตนะคะออกมาอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram นะคะหรือว่า TikTok เธอก็ได้มีการมาอัปเดตงานอยู่แล้ว เราก็นอกจากนั้นนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะนอกจากงานของเธอเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นเธอเนี่ยได้มีการไปร่วมงานนะคะกับศิลปินนักร้องมากฝีมือเนี่ยอีกหลายๆคนเลยก็ถือได้ว่าเธอเองนะคะก็แบบเตรียมตัวนะคะแล้วก็บอกว่าครั้งนี้นะคะเธอก็เองการันตีนะคะความสนุกสนานทุกงานจริงๆ แล้วก็ครั้งนี้นะคะสำหรับยูกิเธอเองก็ได้มีการไปร่วมงานนะคะกับทางด้านของลำไยไหทองคำนะคะก็ถือได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมค่ายเดียวกันนะคะสำหรับพี่ลำไยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่านานๆทีนะคะทั้งคู่เนี่ยจะได้มีการมาออกงานร่วมกันนะคะเพราะว่าแบบแต่ละคนคือคิวแน่นมากๆทั้งยูกิเองแล้วก็ลำไยไหทองคำเองนะคะก็นานๆทีที่จะได้ออกงานเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าแต่ละคนต่างเดินสายกันนั่นเองโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าเป็นงานยูกินะคะแล้วก็ลำไยนะคะที่จะออกงานร่วมกันนะคะก็คือขึ้นโชว์ในงานเดียวกันนั่นเองนะคะอยู่ที่ตลาดนัดเรียบด่วนนะคะแดนเนรมิตนั่นเองนะคะสำหรับงานในครั้งนี้ก็น่าจะจัดเต็มนะคะความสนุกสนานเนี่ยกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าอัปเดตออกมาก็คืองานนี้เนี่ยคนเยอะมากๆเลยแล้วก็เรียกได้ว่าแฟนๆมารอติดตามมารอชมกันที่หน้าเวทีเนี่ยก็คือเยอะจริงๆแล้วก็แน่นจริงๆนะคะ เราก็ถือได้ว่าได้เห็นกันนะคะที่ครั้งนี้ได้เห็นแฟนๆเนี่ยมาส่งกำลังใจที่หน้าเวทีกันเนี่ยเยอะจริงๆรวมทั้งลำไยกับยูกิเองนะคะก็ได้มีโอกาสเจอกันที่หลังเวทีก็ได้มีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะได้มีการถามไถ่ให้กำลังใจเพราะว่านานๆทีถึงจะได้มาเจอกันนะคะก็เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต่างลุยงานเนี่ยกันอย่างเต็มที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าแบบมาเจอกันนะคะแล้วก็ได้มีการส่งกำลังใจถามไถ่นะคะพูดถึงเรื่องราวต่างๆเราก็ได้เห็นเป็นคลิปออกมาก็ถือได้ว่าเป็น มุมความน่ารักนะคะ ก็เหมือนว่าเป็น feel พี่สาวน้องสาวนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้ตลอดด้วยนั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราก็ได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับของยูกินั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนนะคะ ก็ได้แต่แบบว่ามีการพูดถึงกันนะคะแล้วก็แฟนๆเองก็ต่างมาว่ามีการสนับสนุนนะคะ มีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่ตลอดเลยนั่นเองนะคะ เราก็ได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับยูกิเพ็ญผกานะคะ ในทุกๆงานรวมทั้งลำไยไหทองคำด้วย ก็หวังว่าอาจจะมีแบบว่าหลายๆครั้งนะคะ ที่เราได้เห็นทั้งคู่เนี่ยมาออกงานเดียวกันเหมือนในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ยังไงก็รอติดตามรอรับชมกันได้เลย เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กำลังใจด้วยนะคะ